กาเนี่ยนะครับ เอ้า ดูต่อครับ คดีคุ้มครองผู้บริโภค ผู้ซื้อหรือผู้ได้รับบริการจากผู้ประกอบธุรกิจ หรือได้รับการเสนอหรือถูกชักชวนจากผู้ประกอบธุรกิจ เพื่อให้ซื้อสินค้าหรือบริการ รวมถึงผู้ใช้สินค้าหรือผู้ได้รับบริการจากการประกอบธุรกิจนะครับ จากผู้ประกอบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นผู้มีเสียค่าตอบแทนให้กับผู้ประกอบธุรกิจหรือไม่ก็ตาม ข้อสอบอาจถามได้ว่าคดีผู้บริโภคเนี่ยหมายผู้บริโภคเนี่ยหมายถึงพวกไหนนะครับ ดังนั้นตรงนี้ประเด็นสำคัญก็คือคำว่าผู้บริโภคเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสียค่าตอบแทนเสมอไปนะ แม้ว่าไม่ได้เป็นผู้เสียค่าตอบแทน ก็ถือว่าเป็นผู้บริโภคเช่นเดียวกัน เราไม่เสียค่าตอบแทนนะครับ เช่นคุณเอาสินค้ามาแจกขายมาแจกก่อนช่วงแรกในช่วง present ใช่ไหมครับ แจกฟรี แจกฟรี เดินตามพวกรถไฟฟ้าเนี่ย สถานีรถไฟฟ้ามีของมาแจกแจกแจก แล้วเราก็เอามาทดลองใช้ พอใช้แล้วเป็นไงครับ แล้วทาผิวสุดท้ายผิวถลอก แสบปวดแสบปวดร้อนเป็นผื่นขึ้นมาแบบเนี้ย อย่างเนี้ยเราเสียค่าตอบแทนไหม ไม่นะครับ แต่ส่วนหนึ่งเราก็กลายเป็นว่าผู้บริโภคแล้ว เห็นไหมไม่จำเป็นต้องเสียค่าตอบแทน แต่เราเป็นผู้ใช้สินค้าแล้วครับ เราถูกชักชวนให้ใช้แล้วครับ พอนึกภาพออกไหมครับล่าสุดมันมีคดีอะไรดังๆอยู่นะ แต่นึกไม่ออก คดีเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภค กาละแมใช่ไหมครับ ไอ้คดีพวกยิ่งยงใช่ไหมโฆษณาชวนเชื่อเกินไปตาม ผมก็ไม่ได้เข้าใจเหมือนกันนะ ไอ้พวกดารานี่นะ จริงๆมันต้องเอาโทษให้หนักในพวกนี้นะ ชี้นำนะครับ ชอบไปเอาคนที่ดังๆเป็นเพื่อนกันเนี่ย มาถ่ายออกรายการต่างๆ นี่ยิ่งยงเนี่ยโหเอานักร้องมาเยอะหมด ใช้แล้วดี ถังเช่าถังเช่า ใช้แล้วดีต้องใช้ต่อต้องนู่นนี่นั่น ยิ่งยง โดนไปแล้วหนึ่งคดี กาลาเมนี่ผมยังไม่เคยเห็นเขาโฆษณานะครับ เห็นเห็นอีกทีนึงตอนเป็นข่าวแล้ว นะ ดูต่อครับ คือพวกเนี้ยพูดแล้วมันเจ็บใจนะ คือเขามีต้นทุนทางสังคมอยู่แล้ว ในดาราคนรู้จัก พอมาพูดอะไรขึ้นมาหน่อยเนี่ย มันก็ชวนเชื่อได้เยอะ ใช่ไหมฮะ ชาวบ้านส่วนใหญ่เห็นดาราก็ชวนเชื่อไปทั้งนั้นเลย แล้วเวลามันสุดท้ายพอเกิดแบบเนี้ย รู้เท่าไม่ถึงการนู่นนี่นั่น ไอ้พวกที่มาเป็นพรีเซนเตอร์มานั่งคู่ก็อ้างว่าไม่รู้เรื่องในสรรพคุณ แต่รับเงินไปแล้วใช่ไหมฮะไอ้พวกแบบนี้มันคือผู้สนับสนุนเนี่ย เอาดูต่อครับ ส่วนผู้ประกอบธุรกิจคือผู้ขายผลิตเพื่อขายไม่ขายเองก็ผลิตให้คนอื่นนะครับผู้สั่งหรือนำเข้ามาในราชจักรเพื่อขายซื้อหรือเพื่อขายสินค้าต่อผู้ให้บริการนะครับรวมถึงผู้ประกอบธุรกิจการโฆษณาตรงนี้ด้วยนะครับ อะไรที่เวลาเราอ่านแล้วเนี่ย อ่านแล้วมันมีตีความนอกจากคำที่เราน่าจะเข้าใจได้เนี่ย เราควรจำเป็นพิเศษวัน คำว่าผู้ประกอบธุรกิจรวมถึงผู้ประกอบกิจการโฆษณาด้วยนะ เห็นไหมวันผมแค่ทำบริษัทโฆษณา ผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับไอตัวธุรกิจของเขาเลย
อ
พวกืครีมหน้าเด้งอะไรต่างๆผมไม่ได้ยุ่งเลยนะครับ
ม
แต่ผมมาทำการโฆษณาให้เขา ก็อยู่ในคำหมายความหมายของคำว่าผู้ประกอบธุรกิจด้วยนะ ผู้ประกอบการตามกฎหมายเกี่ยวกับความรับผิดนะครับผู้ประกอบการตามกฎหมายเกี่ยวความรับผิดต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสินค้าที่ไม่ปลอดภัย นะครับ คือผู้ผลิตหรือผู้ว่าจ้างให้ผลิตนะฮะ ผู้นำเข้าสินค้าที่ไม่สามารถระบุตัวผู้ผลิต ผู้ว่าจ้างให้ผลิตหรือนำเข้าโดยซึ่งใช้ชื่อทางการค้าเครื่องหมายการค้าเครื่องหมายข้อความแสดงอะไรก็แล้วแต่เกิดเข้าใจว่าเป็นผู้ผลิตหรือผู้นำเข้า เป็นผู้